ไอ้ตู่เอ้ยไอ้ตู่จตุพรแต่พูดเก่งอย่างเดียวไม่ในสามก๊ก เล่นปากให้แต่มึงจะลั่นฟ้า แต่เอาชุดของมึงไปใส่สักวันไหมข้าศึกที่ชายแดนกำลังรุมกระหน่ำเสียงมึงก็ดังกว่าเสียงปืนในสนามรบ ฮุนเซนนั่งฟังคงจะกระอักเลือดตายถ้ามึงไปลุยด้วยตัวเองแทนจะดีกว่าไหมไอ้ตู่จ้าใส่ชุดเพราะออกไปรบหน่อยอย่าแค่พูดพระมันเปียวคุยในตำนานให้ฮุนเซนเห็นว่าไอ้ตู่ก็ไม่ได้แค่พูดถ้าลงสนามจริงมึงจะทำให้โลกตะลึงอาจจะพูดเก่งแต่อย่าลืมว่า สนามรบไม่ใช่เวทีของคนเดียว ถ้าสวมชุดรบแล้วไปลุยกับข้าศึกจริง เสียงมึงจะไม่แค่ดัง แต่จะเป็นเสียงชัยชนะ อย่าปล่อยให้คำพูดเป็นแค่เสียงลม ใส่ชุดเกราะหยิบปืนและไง ให้ฮุนเซนได้รู้จักไอ้ตู่จอมรบที่ไม่ใช่แค่ปากมาแต่ลงมือทำ ไอ้ตู่จ้าไม่ต้องพูดคำอีกแล้ว ใส่ชุดเกราะออกไป โชว์ฝีมือให้ฮุนเซนเห็น ถ้าลงสนามจริงจะเป็นตำนานแบบใหม่ไอ้ตู่ผู้กล้าหาญแห่งยุคนี้ ไอ้ตู่จ้าใส่ชุดเกราะออกไป